ผมอยู่ใกล้ป่ามาก ทุกฤดูฝนมันจะมียุงเยอะ มีแมลงเยอะ ต้นฝน ค่ำลง มันจะมารบกวนเรา สิ่งที่คนชาวบ้านทำได้ก็คือการก่อไฟ ก่อไฟเพื่อเอาไฟไล่ยุง ไล่แมลงต่างๆ ทำให้เราอยู่ได้สบายขึ้น นั่นคือวิถีที่เป็นมายาวนานมาก ทุกต้นฝน เมื่อเราก่อไฟเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนเย็นเนี่ย แมงเม่าจะบินมาที่กองไฟ แมงเม่าก็คือ ปลวกตัวเมีย มันจะบินออกจากรังเมื่อได้รับฝนใหม่ แล้วก็จะบินไปให้ไกลแสนไกล ตกลงที่ไหน มันก็จะไปสร้างครอบครัวใหม่ที่นั่น ปลวกตัวผู้ก็จะมาหา มาสร้างครอบครัวใหม่ นั่นคือการขยายพันธุ์ ของปลวก แต่สิ่งที่ น่าสังเกตก็คือ แมงเม่าจำนวนมาก กลับบินเข้ากองไฟ มันน่าแปลกที่ว่า ทำไมมันจึง บินเข้าไปในกองไฟ มันร้อนมากและมันก็ตาย ผมก็รู้สึกว่า ทำไมแมงเม่ามันโง่ มันโง่ที่บินเข้ากองไฟเพื่ออะไร มันฆ่าตัวตายเพื่ออะไร มันอกหักใช่ไหม มันไม่น่าจะอกหักเยอะขนาดนั้น ฉะนั้น มันเป็นภาพที่ เห็นทุกปีทุกปี แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผม กลับมาคิดถึงตัวเองว่า จริงๆแล้ว ผมก็ไม่ได้ต่างจากแมงเม่าเหล่านั้นเลย เพราะแต่ก่อน ผมก็วิ่งเข้ากองไฟ แต่ไฟของผมก็คือ การทำงานหนัก การทำอะไรที่มองไม่เห็นอนาคต ผมทำงานหนักมาก ทั้งๆที่รู้ว่าได้ค่าใช้จ่ายค่าแรงที่ต่ำมาก เป็นแรงงานราคาถูก แต่ก็ยังขยันแต่ก็ยังทำอยู่ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้ต่างจากแมงเม่าเลย ทำไมผมไม่เลือกทางอื่น ทำไมผมไม่เปลี่ยนแปลงชีวิต ทำไมผมยอมจำนน ทำ สิ่งที่ รู้ว่าไม่มีอนาคต ทำงานหนัก 8 ชั่วโมงวันละ100 บาท แต่เราก็ยังทำเพื่อให้มีข้าวกินไปวันๆ เพื่อมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านไปวันๆ สิ้นเดือนเงินก็หมด ก็รอเดือนใหม่ เป็นอย่างนี้อยู่เป็นเวลาหลายปี ภาพนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้ต่างจากแมงเม่า ไม่ได้ต่างจากแมงเม่าเลย ก็คือการทำอะไรที่ เป็นการฆ่าตัวตาย ไม่มีเป้าหมาย มองไม่เห็นอนาคต และในขณะเดียวกันเมื่อมองเห็นมองดูคนรอบๆข้างก็จะเห็นว่า คนจำนวนมาก ก็ทำงานมาก หลายๆคนก็อาจจะมีรายได้สูงมีเงินเยอะ แต่เขาก็ยังไม่รู้จักพัก ไม่รู้จักผ่อน ไม่รู้จักพอ ก็ยังดิ้นรนดิ้นรนยิ่งมีเงินมากขึ้นมากขึ้นก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นทำงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราทำไปเพื่ออะไรทำไปให้ใคร ในเมื่อเราทำมากๆเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาได้พักได้เพลิดเพลินกับการมีชีวิตอยู่ หลายๆคน มีบ้านมีรถยนต์มีรถมอเตอร์ไซค์มีจักรยาน ในโรงเก็บของก็มี เครื่องมือเต็มไปหมดเลยมีเลื่อยไฟฟ้ามี สว่านไฟฟ้ามี ลูกหมูมีอะไรต่างๆมีเครื่องมือครบเต็มไปหมดเลย เข้าไปในบ้านก็มีตู้เย็นมีทีวีมี ไมโครเวฟมีอะไรทุกอย่างเต็มไปหมดเลย แต่กลับรู้สึก ขาดแคลน รู้สึกเศร้ารู้สึกเหงารู้สึกเป็น depressed รู้สึกไม่พอ รู้สึกด้อย อะไรทำให้คนรู้สึกอย่างนี้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย40 ปีย้อนหลังกลับไปเนี่ย ผมจะเห็นว่าแต่ละครอบครัวก็มีจอบหนึ่งอัน มีเสียมอันหนึ่งมีมีดพระ2 อันมีเคียว2 อัน3 อัน มีไถอันหนึ่ง แค่นั้นเองมีควายตัวหนึ่งหรือ2 ตัว ในบ้านมันจะว่างโล่งไม่มีอะไร แต่ คนสมัยนั้นขาดแคลนมาก แต่คนสมัยนั้นกลับ หัวเราะมาก เล่นสนุกสนานไปไหนก็สวนเสเฮฮา และมีความกลัวในชีวิตน้อยมาก40 ปีย้อนหลังกลับไปคนไม่รู้จักคำว่า depressed เลย มันคืออะไรซึมเศร้าเลยไม่รู้จัก เพราะ เดินไปไหนเราก็ได้หัวเราะ ทุกคนก็จะตลกโปกฮาเต็มไปหมดเลย เขาไม่มีมาก แต่ชีวิตกลับเพลิดเพลิน หัวเราะ สนุกสนาน และไม่มีความเครียดไม่มีความกังวล ไม่มีความกลัว ไม่มีความกลัวเหมือนที่เรากลัวทุกวันนี้ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมมองเห็นความแตกต่างว่า วันนี้เรามีเยอะเหลือเกินมีทุกอย่าง ยกเว้นความสุข เรากำลังวิ่งหาความสุข เหมือนกับว่าทุกคนทำงานหนักมาก พยายามที่จะมีนั่นมีนี่ โดยคิดว่าถ้ามีแล้วเราจะมีความสุข แต่มีแล้วมันก็ไม่มีก็ต้องหาใหม่เพราะคิดว่าถ้ามีมากขึ้นจะมีความสุข เราก็หาอีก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  จนในที่สุดก็มีของเต็มไปหมดเลย แต่ยิ่งมีมาก ยิ่งกลัวมาก ยิ่งกังวลมากกลุ้มมากทุกข์มากเครียดมาก แล้วก็รู้สึก ขาดแคลน รู้สึกไม่พอ มันเศร้ามาก ผมรู้จักชาวบ้านที่เป็นชาว ปากยอที่นี่ เขาได้รับเชิญจาก คนที่รวยมากให้ไปออกงานในงานใหญ่โต ไปออกงานใหญ่โตมากเอาชาวบ้านไปออกงานเพื่อให้ได้มีหน้ามีตาให้เห็นความหลากหลาย เขาตกลงว่าจะให้ชาวบ้าน ค่าเดินทางคนละ 3,000 มีที่พักมีอะไรให้ แล้วก็ เอาอาหารพื้นบ้านไปทำให้เขากิน แต่ปรากฏว่า พอไปแล้ว 3,000 เนี่ยที่จ่ายให้เขาเนี่ย รวมค่าอาหารในนั้นด้วยแล้วก็ไม่มีที่พักให้เขาด้วย เขาต้องนอน ใต้โต๊ะ ด้วยความลำบาก กลับมาบ้าน ก็จะไม่มีเงินเพราะว่าซื้อของหมด เนี่ยคนมีเยอะๆ แต่ยังทำกับคนที่ไม่มีแบบนี้ได้ อันนี้คือภาพที่ทำให้เห็นถึงว่า เรามีมากแต่เรายิ่งรู้สึกขาดแคลนรู้สึกกลัว และไม่กล้าที่จะแบ่งปันให้กับคนที่ขาดแคลนที่มีน้อยกว่าเรา ทั้งที่เราเอาเขามาใช้แต่เราไม่กล้าที่จะให้เขา มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยมากสำหรับกลุ่มชาวบ้านที่เป็นชาวบ้าน ถูก องค์กรถูกหน่วยงานถูกคนที่มีเงินมีทองเนี่ยเชิญไปออกงานในกรุงเทพในที่อื่นๆแล้วก็ไม่จ่าย นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า เราไม่เคย รู้สึกว่าเรา มีความสุข เรารู้สึกว่าเราขาดแคลนเสมอ ดังนั้นจึงทำให้เห็นว่าคนทุกคนทุกวันเนี่ยคนส่วนมาก ทำงานหนักมากหามากหาหาหา แต่ไม่รู้ว่าหาไปทำไมหาเพื่ออะไร จริงๆแล้วไม่รู้ แต่มีความเข้าใจว่า มีแล้วจะมีความสุขมีมากแล้วจะมีความสุขแต่ปรากฏว่า ยิ่งมีมากยิ่งเครียดมากยิ่งทุกข์มากยิ่งกลัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่ต่างจากแมงเม่า ที่ บินเข้ากองไฟ เราบินเข้าไปทำไมในกองไฟบินไปตายทำไม ก็เหมือนกับชีวิตเราวันนี้ เรามีโอกาสที่จะเพลิดเพลินกับอะไรรอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลย แต่เรากลับไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินกับเสียงนกเสียงกาไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินกับลมเย็นๆได้ ไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินกับพืชผักที่เติบโตมาข้างๆเราได้ เพราะ เรากลัว เรารู้สึกว่าขาดแคลนเราไม่พอ ก็เลยต้องดิ้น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 แล้วก็ตาย อันนี้คือ แมงเม่า ที่มีอยู่ในยุคปัจจุบัน ผมก็เป็นแบบนั้น มาก่อน ผมรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าคิดทบทวนมากทีเดียวว่าวันนี้เราหาเยอะมากแต่ยิ่งเรามีเยอะ เราก็ยิ่งทำลายทุกอย่างที่เกื้อหนุนเรา ยิ่งเรามีเยอะ แต่เราไม่ได้ใช้มันเพื่อ ให้เกิดทรัพยากรเพิ่มขึ้น เราเอามา ครอบครองเอามาเก็บไว้เฉยๆเอามา เพื่อที่เราจะได้ทำลายมากขึ้น ยิ่งทำงานหนักมากขึ้นการทำลายก็ยิ่งสูงขึ้นเราก็ยิ่งทุกข์ขึ้นกลัวมากขึ้นหวาดหวั่นมากขึ้น และก็หาสิ่งที่ เราไม่เจอเลย คือความสุข นั่นเอง ดังนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่ น่ากลับมาคิดทบทวนเรื่องนี้ ว่า เราทำมากเกินไปไหมวันนี้ เราทำเพื่ออะไร และ ถ้าเรากลับมา นั่งพัก แล้วก็เริ่มมา สู่ พื้นดิน กลับมาดูว่าพื้นดินรอบๆเรา มันให้อะไรเราบ้าง มันสามารถให้ผักให้ข้าวให้อาหารให้ปลาให้ร่มเงาให้ต้นไม้ให้อะไรต่างๆเราได้เยอะแยะเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันจะเกื้อหนุนให้เรา กลัวน้อยลงน้อยลงน้อยลง ถ้าเราเชื่อมั่น ในสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เราก็ไม่ต้องกังวลกับอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ดินกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ดินมันให้ทุกอย่างกับเรา อันนี้ ก็เลยทำให้เราไม่ต้องดิ้นรนมากไม่ต้องกระเสือกกระสนมาก ไว้ใจดินศรัทธาในแผ่นดิน เราก็จะมีความสุข เพราะความสุขอยู่ที่แผ่นดิน อยู่ที่เรา หาข้างนอก เราก็จะไม่เจอมัน ฉะนั้น ความสุขคือสิ่งหนึ่งที่เราขาดแคลนในยุคปัจจุบัน เราไม่รู้จักความสุขจริงๆแล้วเราขาดแคลนเพราะเราไม่รู้จักความสุข เพราะว่าคนส่วนมากเติบโตมาโดยไม่ได้สัมผัสความสุขเลยในชีวิต ความสุขเกิดจากอิสรภาพ เกิดจากการได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้เป็นตัวของตัวเอง ทำให้เราภาคภูมิใจทำให้เรา มั่นใจในตัวเอง การที่เรามั่นใจในตัวเองภูมิใจในตัวเองเนี่ยทำให้เราไม่กลัว คำว่าอิสรภาพคืออิสรภาพจากความกลัวความกลุ้มความกังวล ฉะนั้นเด็กเกิดมาคนหนึ่ง ถูกบังคับให้เรียนมีตารางให้ตั้งแต่อายุ2ปี3ปีเด็กเหล่านี้ไม่เคยได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ เพราะต้องทำสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือสังคมกำหนดให้ทำ จนโตขึ้นเขาก็ถูกฝืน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 ความรู้สึกความต้องการของเขาตลอด นั่นคือ เด็ก เติบโตมาโดยไม่ได้สัมผัสกับคำว่าความสุขพอไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร ต่างคนต่างก็จินตนาการไป บางคนก็บอกว่าความสุขคือการช้อปปิ้งบางคนก็บอกว่าความสุขคือการมีเซ็ก บางคนก็บอกว่าความสุขคือการเสพยาเสพติดเสพสิ่งเสพติดต่างคนก็ต่างคิดไป แล้วก็หาสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น หาไปแต่ก็ไม่เคยเจอ เพราะแต่ละคนก็วิ่งออกไปจากตัวเอง เราวิ่งออกจากตัวเอง พอออกจากตัวเองปุ๊บเราก็จะไม่เจอตัวเอง ยิ่งหนีไปจากตัวเองไกลเท่าไหร่เราก็จะไม่มีวันเห็นตัวเอง ฉะนั้น เราต้องกลับมาเรียนรู้ ที่จะฝึกตัวเองให้ เชื่อมั่นในตัวเองพึ่งตนเองได้ถ้าเราพึ่งตนเองได้เราจะเชื่อมั่นในตัวเอง พอเราเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บเราเชื่อมั่นว่าเราจะหาอาหารได้ทุกที่เราจะสร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกที่ทำข้าวของเครื่องใช้ได้ทุกที่ดูแลรักษาตัวเองได้ทุกที่ และก็สามารถที่จะเข้าใจตัวเองไม่เป็นทุกข์ได้ทุกที่ นั่นแหละคือคำว่าอิสรภาพ อิสรภาพตรงนี้แหละที่ทำให้เราเพลิดเพลินอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเราเรียกมันว่าความสุขที่ยั่งยืนนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราไม่กลับมาเราจะไม่เคยเจอ ถ้าเราวิ่งวิ่งหาเราก็ยิ่งห่างไกลออกไป วันนี้เราเห็นคนทุกข์มาก เครียดมาก คนเป็นซึมเศร้าเยอะเหลือเกิน คนเป็นโรคจิตโรคประสาท คนนอนไม่หลับมันเยอะเหลือเกิน ฉะนั้นการที่เรากลับมาเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง พึ่งตนเองมากขึ้นเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ น่าลอง เพราะเราหามาเยอะแล้ว จนเหนื่อยแล้ว จนตายไปนับไม่ถ้วน เราก็ยังไม่เจอแล้วเราจะหาต่อไปอีกทำไมข้างนอก การกลับมาหาข้างในเนี่ย จึงน่าสนใจกว่าในยุคปัจจุบัน